สวัสดีครับวันนี้เราจะมารู้จักกับต้นกำเนิดหนึ่งของการปฏิวัตินั่นคืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นนักการเมืองเยอรมันเชื้อชาติออสเตรียหัวหน้าพรรคกรรมกรชาติสังคมนิยมเยอรมันหรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อพรรคนาซีฮิตเลอร์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเยอรมนีระหว่างค.ศ. 1933 1945 และเป็นฟือเรอร์ของเยอรมนีตั้งแต่ค.ศ. 1934-1945 ฮิตเลอร์เป็นผู้นำสูงสุดของไรช์เยอรมันผู้จุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สองในทวีปยุโรปโดยเป็นที่ทราบกันดีในประวัติศาสตร์ว่าหนึ่งในนโยบายทางการเมืองของเขาที่มีต่อเยอรมนี ได้นำไปสู่การทำลายล้างปฏิปักษ์ทางการเมืองของลัทธิชาติสังคมนิยมเยอรมันและเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโฮโลคอสต์ทั่วทั้งทวีปยุโรป ฮิตเลอร์เป็นทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่ 1ผู้ได้รับเหรียญกางเขนเหล็กต่อมาฮิตเลอร์ได้เข้าร่วมพรรคกรรมกรเยอรมันในค.ศ. 1919 ซึ่งเป็นพรรคการเมืองก่อนหน้าพรรคนาซีก่อน จะได้เป็นหัวหน้าพรรคนาซีในค.ศ. 1921 เขาพยายามก่อรัฐประหารซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อกบฏโรงเบียร์ในเมืองมิวนิกเมื่อวันที่ 8-9 พฤศจิกายน ค.ศ. 1923 แต่ล้มเหลวฮิตเลอร์ถูกจำคุกเป็นเวลา1 ปีซึ่งในระหว่างนั้น เองที่เขาเขียนบันทึกความทรงจำไมน์คัมฟ์การต่อสู้ของข้าพเจ้า หลังได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ค.ศ. 1924 เขาไว้ ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนโดยการโจมตีสนธิสัญญาแวร์ซายและการเสนออุดมการณ์รวมกลุ่มเยอรมันการต่อต้านยิวและการต่อต้านคอมมิวนิสต์ด้วยวาทศิลป์ อันมีเสน่ห์ดึงดูด และการโฆษณาชวนเชื่อนาซีหลังได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 มกราคม ค.ศ. 1933 เขาเปลี่ยนสาธารณรัฐไวมาเป็นไรที่3รัฐเผด็จการพรรคการเมืองเดียวภายใต้อุดมการณ์นาซีอันมีลักษณะเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จ และอัตตาธิปไตยเป้าหมายของเขาคือระเบียบโลกใหม่ ที่ให้นาซีเยอรมนีครอบงำยุโรปภาคพื้นทวีปอย่างสมบูรณ์ นโยบายต่างประเทศและในประเทศของฮิตเลอร์มีความมุ่งหมายเพื่อยึดเลเบิลเราเป็นของชาวเยอรมันเขานำการสร้างเสริมกำลังอาวุธขึ้นใหม่และการบุกครองโปแลนด์ในเดือนกันยายน ค.ศ. 1939 อันนำไปสู่การปะทุของสงครามโลกครั้งที่ 2ในทวีปยุโรปภายใน 3 ปีใต้การนำของฮิตเลอร์กองทัพเยอรมันและพันธมิตรในยุโรปยึดครองดินแดนยุโรปและแอฟริกาเหนือส่วนใหญ่อย่างไรก็ดีสถานการณ์ค่อยพลิกผันหลังค.ศ. 1941 กระทั่งกองทัพสัมพันธมิตรเอาชนะกองทัพเยอรมันในค.ศ. 1945 นโยบายความสูงสุด และที่กระตุ้นด้วยการถือชาติพันธุ์ของฮิตเลอร์ลงเอยด้วย การฆาตกรรมผู้คนนับ 17 ล้านคนอย่างเป็นระบบในจำนวนนี้เป็นชาวยิวเกือบ 6 ล้านคน ระหว่างที่กรุงเบอร์ลินกำลังถูกโซเวียตบุกนั้น เองอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้ยิงตัวตายเมื่อวันที่ 30 เมษายน 1945 ในฟือเรอร์บุงเคอร์ส่วนภรรยาของเขาเอฟา บราวน์ได้ฆ่าตัวตายด้วยยาพิษไซยาไนด์ทั้งนี้ศพของทั้งสองได้ถูกเคลื่อนย้ายไปยังทางออกฉุกเฉินของบังเกอร์ตามคำสั่งเสียของฮิตเลอร์ทหารนำศพทั้งสองจัดวางในหลุมที่ขุดเตรียมไว้บริเวณด้านหลังทำเนียบนายกรัฐมนตรีไร จากนั้นก็จัดการราดน้ำมันเชื้อเพลิง พร้อมกับจุดไฟเผาเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารฝ่ายศัตรูนำไปประจานและกระทำยี อย่างเช่นที่เกิดขึ้นกับเบนิโต มุสโสลินี ผู้นำอิตาลีจากบันทึกของพวกโซเวียตระบุว่า ทหารโซเวียตได้ขุดร่างของฮิตเลอร์ขึ้นมา และนำไปฝังไว้ในหลายสถานที่ด้วยกันจนถึงปี 1970 ที่ร่าง ซึ่งโซเวียตอ้างว่าเป็นของฮิตเลอร์ถูกขุดขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะถูกนำไปเผาและโปรยเถ้า ด้วยรายงานที่มีความแตกต่างกันออกไปที่ได้ระบุสาเหตุการตายบางกรณีได้ระบุว่าเขาตายด้วยยาพิษเท่านั้นและอีกบางกรณีหนึ่งคือเขาตายด้วยการใช้ปืนยิงศีรษะตัวเอง พร้อมกับกัดแคปซูลบรรจุสารพิษไซยาไนด์ แต่นักประวัติศาสตร์สมัยนั้นได้ปฏิเสธรายงานเหล่านี้ เพราะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อของสหภาพโซเวียต หรือความพยายามการประนีประนอมเพื่อหาข้อสรุปที่แตกต่างกันพยานคนหนึ่งได้บันทึกเอาไว้ว่าศพมีรอยบาดแผลจากการถูกยิงทะลุผ่านปากแต่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้นอกจากนี้ยังมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับกระโหลกศีรษะและกระดูกขากรรไกรที่ถูกขุดขึ้นได้โดยระบุว่าเป็นของฮิตเลอร์จริงหรือไม่ ในปีค.ศ. 2009 นักวิจัยชาวอเมริกันได้ทำการตรวจ DNA บนกระโหลกศีรษะที่เจ้าหน้าที่ของโซเวียตได้เชื่อมั่นมานานแล้วว่าเป็นของฮิตเลอร์แน่ๆแต่การทดสอบ และการตรวจสอบได้พบว่ากะโหลกศีรษะนั้นเป็นของผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่า 40 ปี ส่วนกระดูกขากรรไกรที่ถูกขุดขึ้นมายังไม่ได้รับการตรวจสอบใดๆเลยเท่ากับว่าในปัจจุบันนี้ ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของร่างของฮิตเลอร์ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก wikipedia.com www.acr.ac.th และขอบคุณที่รับชมและกดติดตามกันนะครับ